ขอหมุนและยิงเรียบร้อย
En la segunda parte.
Double touch stun นิ่ง โอ้โห K.Rummenigge โอ้โห ง่ายๆ นี่ผมก็จะมาเล่น K.Rummenigge เหมือนเดิม เพราะว่าคลิปที่แล้วผมรู้สึกว่า ผมเล่นโคตรไก่ รู้สึกว่าไม่เข้ามือมากคลิปเมื่อกี้แต่ว่าทุยแล้วก็ผมก็ได้ไปฝึกมาแล้ว เป็นระยะเวลาทั้งหมด สิบสอง เกม ยิงไป สิบสอง ประตูมึงยิงทุกแมตช์ อะไรประมาณนั้น โอเค วันนี้เราก็มากับแผนเดิมที่คุ้นเคยของเรา สี่ หนึ่ง สอง สาม เราจะไม่เล่นหน้าคู่อีกต่อไป เพราะว่าเล่นโคตรยากเลย โอเคครับผม มาดูว่า อุ้ยลุมแล้วหัวตั้งว่ะไม่เหมือนคลิปก่อน คลิปก่อนนี่นอนเลย โอเค ฝั่งนู้นก็ โอ้ ไม่น่าค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ มีริวาโดตัวเดียวน่ากลัว โอเคครับผม ไป
Hola, ¿qué tal?
คลิปที่แล้วรู้สึกว่าเสียง
¿Cómo están? Tengan ustedes muy, pero muy buenas noches.
สนามเนี่ยดัง มากเสียงผมก็โคตรเบา
Los saludamos y le damos la bienvenida a esta transmisión.
วันนี้จะพูด ให้ดังขึ้นแล้วกัน
Déjenme decirle que aquí en el estadio hay un ambiente bárbaro.
เพราะว่ามัน ดึกแล้วนะครับ ผมไม่สามารถพูดดัง ได้นะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรา
Hay muchísima gente gritando y cantando y por momentos, créame,
ขอ ทีเด็ดของเราก่อน เ กียร์ลูกเปิดไงล่ะ
es ensordecedor.
ไปแล้วลุง
Como si fuera poco, las condiciones climáticas son inmejorables
ลุงวิ่งแซงอื มติด บัตโตนี่อีก แหละ
para disfrutar de este espectáculo.
ตัวนี้ที่ผมไม่โคตรจะไม่ชอบเลยในตำแหน่งแบ็กอะเอ้ย
Tenemos una noche estrellada y una temperatura más que agradable.
เอาวะก็เล่น ท่าวะ
¿Qué más podemos pedir, amigos del fútbol?
อู้เนี่ ยเมสซี่ดักได้ครับ มาที่ เอ้า จะเปิดนะ อ้าว เมสซี่ดักได้ อีก
Un gran escenario para jugar al fútbol.
เข้ากลางมาก่อนกลับมาที่เม
Tiene también un ambiente extraordinario.
สซี่ เข้ากลางครับ แล้ววิ่งไปแล้วครับผม จุด อ่า จุด
Para los que recién se suman, la pelota ya está en movimiento.
ไปยังไงครับน้องจุด อื ม โอเคครับ บอลอยู่ ที่
Manchester United frente a Paris Saint-Germain.
ตัวของเบลลิงแฮม เควินเดบรอยวิเขาเล่นบอลแบบ เท้าสู่เท้าได้สุดยอดมาก
Trató de hacerla individual, pero lo cortaron justito.
และนี่ มานะ
Uh, qué lío bárbaro se armó en el área, ¿eh?
ไม่รู้ว่าสาดขึ้นมาทำไมผม
No pudieron concretar, pero la verdad
อ่าเล่นบัปเป้เราโล่งๆเลยจังหวะ นี้
es que podría haber pasado
ลุงลุมแตะอืมไม่ ได้
cualquier cosa.
บอลอยู่ที่เมสซี่ครับ มาที่มากินยอสสาดออกมา
Tremendo corte, impecable, era peligroso.
ไทยเดลิกได้ครับผม เมสซี่ไปแล้ว เอ็มบัปเป้
A ver esta, si meten una buena contra puede terminar en gol.
วิ่งไปแล้ว จังหวะนี้ขอแทง แล้วลุมอยู่คนเดียวอย่างนี้ ขอหมุนและยิงเรียบร้อย
Ahí va, puede tirar. Gol, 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 gol.
ขอระบายจาก เกมเมื่อกี้หน่อยละกัน จากคลิปเมื่อกี้ไม่เข้ามือสุดๆ คลิปนี้ผมไปฝึกมาแล้ว โอ้โห ก็แบบไม่ได้ เล่นนานหรอนะ
No dudó, enfrentó al arquero y la puso con certeza
ก็เลยไม่ค่อยเข้า มืออ่ะ ก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในดิวิชั่น
adentro del arco.
Tan sencillo como eficaz.
สามนะครับ ไม่ใช่แบบ
Mantuvo la calma,
ดิวิชั่น ไก่กานะทุกคน ดิ วิชั่นสามเลยนะ
esperó a ver qué hacía el arquero y definió ante la salida.
ดักได้ครับผมสำหรับลูเบนดิอัส ไปที่เมสซี่
Se abre el marcador,
มาที่ตัวนี้
uno a cero estamos.
จำชื่อไม่ได้ผมว่าชื่ออะไร เมสซี่
Acaban de pasar al frente en el marcador.
เมสซี่ใช้ความคิ้ว
No tienen que dejar que los rivales reaccionen.
ไม่ได้ครับ เขาซาลงมาที่เมสซี่ครับผม
Decide abrirla por la derecha.
ไม่รู้ว่าร่างไหนเหมือนกัน อ่า แล้วก็โยกเดวิดผมดักได้อีกแล้ว เบลลิงแฮมเตะมาที่
Y se animó a encararlo nomás. Decí que estaba justo, bien plantado, bien ubicado el defensor para cortar el ataque.
อาบูชินี่ เดวี่ เดวี่เบียดไม่สู้นะ และเมสซี่ double touch มา เราดักอยู่ บอกแล้วว่าเราดักอยู่
Nuevamente cambia de manos la pelota.
แต่เราส่งไปไหนก่อน อาบูชินี่สวยไปนะครับผม
Bellingham.
ปีกขวาใช้ความเร็วอื
¡Apa! Justito se iba para el gol.
มเฮนันเดสดักได้ครับ
Gran intercepción.
แล้วเขาจะเจาะโอ้โหนี่
Abre muy bien la defensa con este pase.
มา ได้บอลว่ะจังหวะนี้คอนแน่นอน เรารอเลยเอ้ยมันจะปั่นมันจะ ปั่น
Le da de ahí.
โอเคผมติดครับคอตากุต้ามงมา เบลลิงแฮมไม่เคลียร์เคลียร์ไม่ขาดสักทีแล้วก็ซัดเลยโอ้โหเกือบ
Se fue por milímetros. Casi se mete por arriba.
เกื
El arquero sabía que no hubiera llegado nunca.
อบเบลลิงแฮม เกือบเบิกสกอร์ให้ทีมเขาแล้ว ยังครับยังยังมันจะง่ายเกินไปเพื่อนจะยิงเราง่ายเกินไป ขอไม่ขอเยอะละตอนนี้ขอลุมแฮตทริก ปึ๊บวิ่งแล้วลุม ติดกระเสม แล้วเขา จะเฮ้ยเขานึกว่าจะแทงช่องกลาง
La abre al sector izquierdo, buen pase. La juega hacia adelante.
อะไรยังไงเอ็มบา เบ้
¡Qué bien lo vio!
ล็อกไหม
¡Atención! El juez de línea no levantó la bandera.
ล็อกจริงด้วยครับ ผม ดักอยู่นี่ไง
Se va habilitado.
นี่ไง ไปแล้วเมสซี่เมสซี่เห็น
Ambrosini marca muy firme y le roba el balón.
เอาแทงผิดช่องไ ม่เป็นไรได้อยู่
Era muy difícil salir airoso de esa situación,
น้องจูดน้องจูดอือหือ
con una chance clara de rematar.
อาบูชินี่ดักไม่โดนอีก
Había demasiadas piernas.
มาที่เดมาจูจูเดี๋ยวโอ้ยเขาใช้ความเร็วว่ะ
Neymar.
ผมนึกว่าจะเล่น ท่า
No, muy flojo el pase.
โอเค เคลียร์ก่อนเมื่อกี้จะสาดขึ้นหน้าแต่มันไปเคลียร์เฉย เอาไงเล่นยังไงเขาน่าจะกลับมาที่เนม่าอันนั้นไง
La juega profunda.
จึ๊กโอเคครับสวยครับ อาบูชินี่ แย่แล้วทุกคน ผมเอาบอลขึ้นหน้าไม่ได้สัก ทีแล้วก็ซัดโอ้โหเกือบโดน
Intenta desde ahí. Palo, palo, palo. El arquero estaba vencido, increíble.
อูดีนะที่เสา ยังไงยังไงเพื่อนกูขอบอลเถอะโอ้โห แล้วเขาได้ทุ่มอีกแล้ว
Salió y es saque lateral.
เฮ้ย แล้วบอลกูจะขึ้นหน้าไหมเนี่ย เออ ใจเย็นเพื่อนโอ้ง่ายไป
Sigue adelante con una genialidad. Neymar estaba en posición adelantada.
จะมาเปิดหม่งหรือไงล่ะโหล โอ้เราไม่ไม่ได้สู้เลยทุกคน ผมสู้ไม่ได้ เอ้ยโดนไหมเนี่ย กู ว่าแล้วไง
El pase no prospera.
ไอ้ห่า
Están imprecisos hoy. Neymar.
เคลียร์โอเคปีเตอร์เช็ค
Casi les cuesta el gol.
ไปศาสตร์
Buena determinación.
เฮ้ยมันโกรธผมแบบ
Señoras, señores, se concluye la primera mitad.
ผมไม่ได้บุกเลยอะ ผมไม่เห็น แม้แต่ประตูฝั่งนู้นอะ
Final del primer segmento. Ha terminado este primer tiempo.
ฮัลโหล ไม่ใช่แหละอย่างนี้ไม่ใช่
Vivimos, sentimos, disfrutamos unos cuarenta y cinco minutos a puro fútbol, más que interesantes.
เปลี่ยนอะไรดีทุกคน เอาเป้ออกไป
Esto está uno a cero y con un final abierto, amigos del fútbol.
เน มาดีกว่า โอเคครับ ผม
¿Qué opinión te merece esta primera parte, Diego Latorre?
มา เป็น
El equipo quedó expuesto
ฝั่งใครเนี่ยฝั่งเขาได้เคลียร์ว่ะ
en un contraataque fulminante.
เรา ต้องได้บุกบ้างดิวะ
Después de eso estuvieron ordenados, es cierto,
ลุมเราจะยิงลูก เดียวไม่ได้ระดับตำนานเลยนะ
pero ahora tienen que remontar.
เฮ้ยไปแล้ว
El marcador está uno a cero.
ลุมใช้ความเร็ว หน่อยละกัน
¿Quién sabe qué pasará en la segunda parte?
double touch stun นิ่ง
Ya vivimos.
โอ้โห
Gol, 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 gol.
ง่าย ง่ายง่ายไม่มีอะไรยากง่าย
¡Gol! Ahí está el autor del gol.
ๆกองหน้า number one number ตึง number god ในสามโลกตั้งแต่
Y de esta manera
สมัยเปสสอง
marca la diferencia ya de dos goles.
พันเก้า โอเค
Enorme gol con un pase de tango incluido.
ก็ยัง เป็นกองหน้าอันดับหนึ่งในดวงใจ
Gambetta enfrentó al arquero y hay un golazo.
ของใคร หลายๆคนของผม ด้วยนี่ไง
Se abrió paso a pura habilidad y descolocó al arquero para definir.
เบียดไป ผม
No lo podían parar.
โอ้
Impresionante.
มากินยอด ยังไงดี
Vuelve a marcar por segunda vez en el partido.
ยังไง ดีเคลียร์ เอาอีกแล้วบอลผมไม่ไปไหนอีกแล้ว แล้วเขาปั่นโอ้โห
Estiraron la diferencia a dos goles.
El dos a cero empieza a allanar el camino.
เหมือนเขาจะเน้น ยิงแถวสองมากกว่านะ
Si mantienen este ritmo,
ครับ รู้สึกว่า เขาน่าจะบุกเรา
no creo que sufra mayores sobresaltos.
ยาก ถึงแบบต้องพยายามยิงแถวสองมากๆ ก็ธรรมดา ก็หลังเราแน่นอะโอนมาผมได้คลิปแหละ อันนี้ก็เป็นตาแรกของ ไอ ดี นี้ของวันนี้เลยนะ ไม่ค่อยได้เล่นนะ
Neymar.
เนย์มาวิ่งทำทางไปแล้ว
Ambrosini.
ลูมิมินเก
Rummenigge.
โอ้โหผมน่าจะวิ่งไปเลยเนาะ ผมแบบ ผมเมื่อกี้ผมรอกด
Rummenigge se mandó una notable corrida, impresionante,
ท่าไง ฮึบ
pero no puede patear al arco.
ฮึบ ลุม เดี๋ยวบรรทัด
Esta es clara.
แล้วสตัน
Rummenigge.
นิ่ง โอ้โห เซฟได้ไงพี่
El arquero, impresionante el uno.
โอ้โห มึงเซฟได้ไง ก่อน
Esta no es una tajada cualquiera.
เมื่อกี้ไม่น่าเหลือนะ ลูมิเนเก คนพลาดนี่เฮเราแหละ โอ้ย จะเปลี่ยนตัวเพื่ออะไรเนี่ย แต่เราไม่มีตัว คือ ไอ ดี นี้เนี่ย มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันไม่มีตัวเท้าขวาที่เปิดดีๆ เอ้ย เอา เดอะบอย มาเปิดผมดีกว่า ไป มีแค่ เดอะบอย ซึ่งแบบ เดอะบอย อ่ะ เป็น เป็น Creative Playmaker ที่วิ่ง ช้ามาก
Es el primer tiro de esquina del encuentro.
ผม เลยไม่ค่อยชอบนะครับ เลยใช้จูดเบลลิงแฮมนะ เป็น hole player ด้วย ก็เลยมีข้อเสียตรงเวลาเปิดมุมฝั่งซ้ายมันมีตัวเปิด แต่ว่า เดอะบอย เปิด มาตรงนี้
Trata de alejar el peligro con el despeje.
คอสตากูต้า มาที่เควิน
¡Qué buena pelota le pusieron! Y ahora se viene el contragolpe.
เปิดมาครับ เทส เตเกน
Ahora todos a correr para atrás.
อาโมชินี่ เปิดมา ลูมินิเก
¡Rummenigge!
โอ้โห
¡Otro más, otro más, otro más!
ง่ายๆ ประตูเขาไม่อยู่ครับผมเมื่อกี้ แฮตทริก
¡Gol! ¡Estamos empachados de
ลูมินิเก แฮตทริก
goles!
ธรรมดา
En plena forma, en su mejor momento, jugando su mejor fútbol.
ขอสี่เมตรแล้วกัน เฮ้ย อย่า ออกนะเพื่อน เราขอ สี่เมตรได้เปล่า
Tres goles en otra impresionante actuación.
วันนี้ลุมแบบยิงเป็นยิงเป็นหายยิงเป็นหาย
¡Qué botinazo, qué zapatazo! ¡Imparable!
Las pelotas de ahora son tan ligeras
ยิงเป็นหาย
que es casi imposible saber hacia dónde van a salir despedidas.
โอเค บอลเท้าสู่เท้า
Y menos cuando el remate es perfecto como el que acabamos de ver.
จิ้ม
Y con este gol llega a tres, ni más ni menos.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถึงกับตีลังกาครับผม
Los defensores no quieren ni mirarlo.
โอ้ย เอ้ยเกือบ
Lo volvió loco durante todo el partido.
เกือบเอาหลุดมาหมด เลย อะไรครับเนี่ย โอเค ดักได้ ไปนู่น
Otra vez a sacar del medio. El resultado parcial es tres a cero.
มีตัววิ่งแล้ว พลิกมา อัมโบชินี่ดักไป
Era un contragolpe soñado.
โอ้โหไปอีกแล้วเนม่า
Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble,
นี่ไง โอเค สวย
casi con displicencia.
ไปแล้วลุมลุมลุมไม่ได้อืม
Rummenigge. De Ligt le tiró con todo encima para ganarle la pelota.
กี้ผมแบบ ไอ้นี่มากเลย
Bien marcado, bien defendido.
ผมเน้นเน้นจะปั่นมุมนั้นเลยเล็งนานไปหน่อยโอเค
Messi. Es un pase que rompe la defensa.
โอเค ตามสูตร ตามสูต
Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe.
ไอ้ลุ ม
La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo una clara,
โอ้ลุมเอ้ ย ลุมทำอะไรลุม ไปแล้วเนม่าไปแล้วไม่ทันแน่จังหวะ
clara posibilidad de gol.
Qué bien se desmarcó por afuera.
นี้เบียด โอเค เปิดครับปีเตอร์เช็คมาที่
Era buena la jugada, pero fue mejor el corte, muy atento.
เนม่าเหมือน กัน วินิซิออส เบลลิงแฮม
Bellingham. Manotazo salvador del arquero.
ผมก็เสียเอ้ยปิด
Paris Saint-Germain no hace más que allanarle el camino al rival con esos disparos.
เสียง สนามไปแล้วนะ ครับ เนื่องจากเสียงโคตรดัง
No son producto de una jugada pensada.
จากคลิปก่อน
Es más bien
ก็เลยปิดไปซะ
una consecuencia de la desesperación.
เดี๋ยวบอยผมเปิดมุมมา
Es momento de serenarse
เดี๋ยวบอยฝั่งเราหม่งไปได้
y jugar con paciencia.
เมสซี่หม่งไม่ได้ผมเฮ้ยแล้วก็จะจักรยานอากาศเลย หนอจังหวะนี้
Uy, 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 quedaron mal parados, atención.
อ้าวไปแล้วลุมทันครับ
Quedaron muy expuestos atrás.
ตรงนี้ไม่ต้องห่วง ใช้ความเร็วหน่อย
Me gusta este avance por izquierda.
ไปแล้วลุม
Están complicando al lateral.
ลุมใช้ความเร็วหน่อยลุมลุมอือโดนเกษมวิ่งแซงได้ไงก่อน
Firme y atento para despejar.
เฮ้ยเล่นงี้หรอเล่นงี้หรอเล่นงี้ก็สวยดิเล่นงี้ก็สวยดี
No, muy flojo el pase.
ลุมสี่เมตรไปอือ
A esta altura no quieren pasar sobresaltos.
เฮ้ย ลุม
Están ahí del triunfo.
โอ้บอลไม่ถึงลุมสักทีโอเคผมสำหรับเกมนี้ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ
Señoras, señores, amigos del fútbol.
ลุมจัดแฮตทริกไปแล้ว
El árbitro marca el final del partido. Esta historia se ha terminado.
กองหน้าอันดับหนึ่งก็คือกองหน้าอันดับหนึ่ง
El equipo rival nunca pesó. Se vio superado, dominado y entregado.
โอ้ยิงไปสี่ ครั้ง เข้าสามลูก
Una paliza
โอเคผมว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่า
inolvidable.
ลืม
Rummenigge hizo un partido fenomenal.
กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะ
Tres goles y premio merecidísimo.
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ
¿Qué te pareció el partido, Diego?
แปดจุดห้า
Creo que esto fue un recordatorio de lo efectivo que puede.
โหดเกิน